ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาไล่ปลา นะครับ ไล่ปลาติดตะข่ายนะครับ นี่ครับ ตีเลยครับ โอ้โห โดนโทรศัพท์โดนน้ำนะครับ นี่ครับ นี่ครับ คือป้ามันอยู่ตามนี่นะครับปลา นี่ครับ มันอยู่ตามคันแทนาครับ ขอบขอบนาครับ ให้วิ่งไปครับ ถ้ามีปลาช่อนปลาช่อนไป ไปไวนะครับปลาช่อนนะครับ ถ้ามันตกใจมันก็จะวิ่ง ชนตะข่ายผมนะครับ ครับ ถูกแล้วครับเพื่อนๆครับ ปลา นี่ครับไป เดี๋ยวไปดูเลยครับ ปลดปลากันเลยครับ ได้ปลาแล้วผมก็จะกลับนะครับ เดี๋ยวมันตายครับตายไว ครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้นะครับ ตรงนี้นะครับตั้งกล้องนะครับ ไม่มีมือกล้องมาด้วยครับ นี่ครับ เริ่มตรงนี้ก่อนนะครับ ลมครับ